สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปวดศรีษะเกี่ยวกับกรรม และก็การแก้กรรมที่เกี่ยวกับการปวดศรีษะ เชื่อกันนะคะว่าทุกคนหลายๆคนเลยแหละ อาจจะมีความเชื่อเกี่ยวกับการทำบุญ เกี่ยวกับการทำบาป เกี่ยวกับการมีเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนแต่ละท่าน วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่าเราจะว่าด้วยเรื่องการปวดศรีษะบ่อยๆที่เกิดจากกรรมเก่าตามความเชื่อ บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ การทำดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นบทความของเราในวันนี้จะน้อมนำไปทางการชวนท่านผู้ชม หรือการบอกกล่าวเล่าสิบให้ท่านผู้ชมละเว้นซึ่งการทำบาป ส่วนใครที่พลาดทำไปแล้ว เราก็พยายามแก้ไขตรงนั้น แล้วก็ ค่อยๆทำบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองนะคะ กรรมที่เกิดจากการปวดหัวเขาเชื่อกันว่าชาติก่อนเราอาจจะเคยไปทุบหัวสัตว์ไปทุบหัวปลา หรือทำร้ายผู้อื่นที่เกี่ยวกับการกระทบศีรษะ ชาตินี้หรือว่าขณะนี้เราก็เลยมีกรรมที่เกี่ยวกับการปวดหัวบ่อยๆ บางคนบางท่านไปหาหมอแล้วไม่พบสาเหตุ แต่ตัวเองปวดหัวบ่อยเหลือเกิน ปวดทุกวัน ปวดประจำเวลาเดิม วันนี้นะคะ เรามีการแก้กรรมเบื้องต้น ถือว่าเป็นการทำให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้สึกสบายใจขึ้น อย่างน้อยก็ช่วยทำให้จิตใจดีขึ้นบ้างนะคะ นอกจากการทานยา วันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่ปวดบ่อยๆ บางคนเป็นไมเกรนทุกวันกินยาแค่ไหนก็ไม่หาย เขาบอกให้แก้โดยการทำบุญใส่บาตรอาหารหนึ่งชุด พระสะดุ้งมารขนาดสามนิ้วหรือห้านิ้วนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ส่งวิญญาณขึ้นศาลา เป็นวิธีแก้กรรมที่ต้นเหตุ ถ้าเกิดบางคนคิดว่าตัวเองต้องไปทำปลา หรือว่าเคยทำปลาไว้ตั้งแต่ตอนสมัยที่ตัวเองจำความได้ แก่ตัวมาหรือว่าโตขึ้นมารู้สึกปวดหัวบ่อยๆ เขาบอกว่าให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่กรรมที่ตัวเองนึกได้ขนาดนั้นนะคะ หลังจากใส่บาตรกรวดน้ำแล้ว เขาบอกให้ทำให้เสร็จวันเดียวกัน แล้วก็หาหมอเหมือนเดิมปกติ แต่หลังจากที่ทานยาหรือหาหมอแล้ว ให้นั่งสมาธิ นั่งกรรมฐาน สติปัฏฐานสี่ แล้วมันก็จะช่วยให้เราแก้ได้เร็ว แล้วก็จะหายขาดขึ้นนะคะ ให้ระวังเรื่องการทำกรรมใหม่ขึ้น ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้เท่าทันกรรมแล้ว คุณทำสิ่งนี้มาแล้ว พยายามอย่ากลับไปสร้างกรรมเพิ่มอีกนะคะ ช่วงนี้คนที่ปวดหัวอย่างที่บอก ให้ทำบุญ ด้วยพระสะดุ้งมารใส่อาหารข้าวหวานหนึ่งชุด แล้วก็แผ่เมตตากรวดน้ำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงของคุณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก่อนใส่บาตรแก้กรรม ให้จุดธูปก่อนสามดอกกลางแจ้ง ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็พูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกัน ในกรณีที่ใครดวงตกมากๆนะคะ ต้องแผ่บุญกุศลให้ตัวเองมากๆด้วย แล้วก็สวดมนต์เท่าอายุ อย่างเช่นบางคนสวดอิติปิโส บวกอายุไปหนึ่ง ถ้าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สวด ยี่สิบสอง จบประมาณนี้นะคะ ใครที่ว่างๆที่ปวดหัวบ่อยๆ แล้วก็ชีวิตดวงตกบ่อยๆ ช่วงนี้ก็ให้ปฏิบัติธรรมที่บ้านก็ได้ สำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลานะคะ ส่วนใครที่มีเวลาถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดต่อ แล้วก็ไปภาวนาเจริญสติยุบหนอพองหนอแบบนี้ก็จะเกิดผลเร็วขึ้นนะคะ กรรมที่ทำมานั้นก็จะบรรเทาเบาบางลงประมาณนี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าดวงตกมากๆ ช่วงนี้ก็ให้แผ่เมตตามากๆหน่อย วันละ สิบยี่สิบ ครั้ง การแผ่เมตตาที่จะได้ผลต้องกรวดน้ำลงดินทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ทุกข์หนักมากๆ บางคนทำถึงวันละเป็นร้อยครั้งก็มีนะคะ ตามความเชื่อของคนโบราณ เจ้ากรรมนายเวรก็จะหายเป็นร้อยเท่าสิบเท่าดวงวิญญาณนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งหลายคุณก็ต้องพยายามอย่าทำกรรมเพิ่มนะคะ เวลาทำบุญทุกครั้งเนี่ยก็ให้ตั้งนะโมสามจบ บุญกุศลที่ลูกได้ทำแล้วขอถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ข้าพเจ้ามีเดชปัญญาโภคะ ขอให้ข้าพเจ้าพบแต่ความดี ละเว้นแล้วก็ปราศจากซึ่งความชั่วทั้งหลาย ขอบุญนี้จงสำเร็จแด่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ถ้าเกิดทำบุญด้วยข้าวสารบางคนทำบุญด้วยข้าวสารด้วยดินด้วยทรายแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถือว่าเป็นการทำบุญได้หมด ขอให้ตั้งใจจริง ทำบุญจริง แล้วก็ ตั้งใจที่จะให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญ ห้าบาท สิบ บาท ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นการทำบุญ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ผลบุญเหล่านี้ก็จะกลับมาหรือว่าย้อนกลับมาทำให้ชีวิตที่อาจจะตกต่ำอยู่ ชีวิตที่ติดขัดอะไรหลายๆอย่างอยู่ มันก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ยังมีคลิปอื่นๆ บทอื่นๆ มีให้ได้ชมได้ฟังกันในนราวดีมีเรื่องเล่า อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ